สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาพบกันในวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะคะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เมื่อวานนี้มีใครจำได้บ้างคะว่า เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ เมื่อวานนี้นะคะ เราก็ได้สำรวจนะคะ สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดินกันค่ะเด็กๆ เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่า มีอะไรบ้างที่อยู่ในดิน ใช่แล้วค่ะ เก่งกันทุกคนเลยค่ะเด็กๆ จำกันได้ด้วยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ เด็กๆ งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง การปฏิบัติตนในการดูแลรักษาธรรมชาติรอบตัว เห็นคุณค่า หินดินทราย
ดินที่เด็กๆเห็นว่ามีจำนวนมาก ก็สามารถเสื่อมสลายได้ เนื่องจากการกระทำของมนุษย์ ถ้าอย่างนั้นเราจะไปดูสาเหตุของการเสื่อมของดินกันนะคะ การเผาทำลายเศษซากของพืช ซึ่งเป็นผลเสียต่อดินและสภาพอากาศ และก็อาจจะรวมถึงสุขภาพร่างกายของเด็กๆด้วยนะคะ การทิ้งขยะและของเสียต่างๆในพื้นดิน หรือจะเรียกว่าการทิ้งไม่เป็นที่นั่นเองค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีการใช้สารเคมีกับพืช ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบทำให้เกิดสารตกค้างในดิน วิธีการดูแลรักษา หินดินทราย การปลูกหญ้าแฝก เพื่อป้องกันอันตรายของหน้าดิน การทิ้งขยะให้ถูกที่ ไม่ทิ้งขยะบนพื้นดิน เชื่อว่าข้อนี้เด็กๆอนุบาลสามารถทำกันได้แน่นอนใช่ไหมคะ และก็สามารถคัดแยกขยะได้ถูกถังด้วยค่ะ การปลูกพืชบำรุงดิน เพื่อเพิ่มธาตุอาหารให้กับดิน การใช้ปุ๋ยธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมักหรือว่ามูลของสัตว์ หรือว่าอึของสัตว์นั่นเองค่ะ เพื่อนำมาใช้ทางการเกษตรแทนการใช้สารเคมีที่อาจจะตกค้างในดินค่ะ การเป็นนักท่องเที่ยวที่น่ารักในขณะที่คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองพาเด็กๆไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ เด็กๆก็ไม่ควรที่จะขีดเขียน หรือว่าทำสัญลักษณ์ให้กับสถานที่นั้นๆนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ คือการช่วยกันปลูกต้นไม้ เพื่อรักษาสมดุลให้กับธรรมชาติของเรา เพื่อให้ธรรมชาติอยู่กับเราไปนานๆค่ะ
ใบงานในวันนี้นะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นรูปอะไรคะ ใช่ละค่ะ ต้นไม้ใช่ไหมคะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีตามจินตนาการค่ะ และตกแต่งให้สวยงามนะคะ เด็กๆคนไหนนะคะ ที่ทำใบงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งเข้ามาทางไลน์ให้คุณครูได้ดูด้วยนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ